จอมยุทธโลกุตระ ผู้บริหารประเทศที่ดี คือจอมยุทธ ผู้มีปัญญากันจริง ก็จะมีความรู้ ความสามารถ ระดับโลกุตระ ที่มีเคล็ดวิชาเก้าประการ ทำงานอยู่ในสังคมประเทศ เช่น หนึ่ง ป้องกันตนเองได้ สอง ไม่ทำร้ายใคร สาม ช่วยเหลือคนอื่นอีกด้วย สี่ มีปฏิภาณปัญญาเป็นโลกุตระ ที่สัมมาทิฏฐิ ห้า เป็นคนผู้เสียสละอยู่เป็นปกติของชีวิต หก สำนักของจอมยุทธนี้ก็จะพาคนมาจน เจ็ด สำนักนี้อยู่กันอย่างสาธารณโภคี แปด จอมยุทธจะพยายามพาคนให้มาเป็นกสิกร ทำอาชีพสร้างพืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นหลักให้มากๆ จะโน้มนำให้คนที่มีอาชีพอื่นใดอยู่ ก็จะมาเป็นกสิกร ควรแปรชีวิตมาเป็นกสิกรดีที่สุด จะไม่พากันไปสร้างอาวุธเลย เก้า จอมยุทธโลกุตระมือหนึ่งในยุทธจักร คือผู้รู้จัก รู้แจ้ง รู้จริง รู้จบเทวะ ด้วยปัญญาแปด ผู้สำเร็จจบครบเคล็ดวิชาทั้งเก้านี้ คือคนผู้มีพหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ เพราะเป็นผู้ที่มีทั้งสมาธิ สติ ปัญญา สามารถทำอธิปไตยได้ เพราะรู้จัก รู้แจ้ง รู้จริง รู้จบ โลก อัตตา ธรรม ครบถ้วนกระบวนการ จึงอยู่เหนือโลกาธิปไตย อัตตาธิปไตย ธรรมาธิปไตยพ่อครู สมณะ โพธิรักษ์ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก